ครับวันนี้เราจะมาลองแต่งค่าวขนาดกลางนะครับมาดูนะครับ ในความหมายของผมนั่นก็คือ ค่าวขนาดกลางนี่ก็หมายถึงค่าวที่มี บาทหัวจั่วอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีบาทลงท้ายนะครับ การดำเนินแต่ละบทแต่ละบทไปนั่นก็เหมือนกันค่าวยาวนั่นแหละครับ เพียงแต่ค่าวยาวนั่นมันก็ถือว่า สิบบทขึ้นไปนะครับอย่างนั้นอ่ะสิบบท นักๆอ่ะแต่งยาวมันก็ยาวนะครับอ่าค่าวขนาดกลางก็สมมติว่ามี สามสี่บทห้าบทอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นค่าวขนาดกลางอันนี้ในความหมายของผมนะครับ คนอื่นพวกนี้อาจจะฮ้องไป แถมคนละแบบนะครับอ่าก็คงบอกว่ากันนะครับ อ่าเขาก็มากอยแล้วเขาว่ามัน อ่า รายละเอียดมันจะเป็นแบบใดนะครับอ่าก็ ก็ว่ากันไปนะครับอ่า เขาจะมาเอาอ่าแบบแบบข้าวข้าวก้อมอ่ะที่ผมเรียกอ่ะสี่บาทห้าบาทอย่างนั้นนะมันเป็นข้าวที่ มันบ่มีหัวจั่วลงท้ายอย่างครับมันก็ถือว่า ตัดก้อมมาจากข้าวยาวนี่แหละครับข้าวกลางขนาดกลางหรือยาวเนี่ยตัดเป็นก้อมเป็นก้อมก้อมไปนะครับอ่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่คนอื่นไปจะฮ้องว่าอย่างใดก็คงไปตามลายตำรานะครับอ่าก็ก็ว่ากันไปนะครับ แต่สุดท้ายไอ้ไอ้เนื้อหามันก็อันเดียวกันนะครับอ่า วันนี้เราลองมาแต่งกันนะครับ เรื่องทำนองจ้อยนะครับทำนองจ้อย อ่า ต้นนี้ก็ เป็นฉันทลักษณ์รวมบาทนะครับเห็นไหมครับ ตามโบราณข้าวโบราณแล้วนะครับข้าวโบราณข้าวหงหินข้าว สี่บทแล้วนะครับ ท้ายวรรคที่สองนี่จะเป็นเสียงตรีนะครับอ่า แล้วจะโน้มลงมาเป็นเสียงโทพิเศษนะครับเปิ้ลบ่เปิ้ลบ่มีเอาเอาคำตายมาอยู่ในนี่นะครับอ่าบาทหัวจั่วนะครับบ่มีนะครับ อ่าถ้าสมมติว่า อ่าสมมติว่าไอ้ตรงไอ้ท้ายไปวรรคสองนี่เป็นคำตายนะมักนะครับอ่ามักอ่าเปิ้ลบ่เอาลักมาไว้นี่พักอ่าอย่างมาไว้นี่เปิ้ลมาใจนะครับ เปิ้ลจะแต่งเป็นฉันทลักษณ์หัวเลยโยงเน้นเสียงโทพิเศษนะตรงนี้ฮะ ก็คล้ายๆคล้ายๆบาทสลัดลงนี่แหละครับบาทบาทนี้แหละครับเห็นไหมครับ ที่บนเน้นเสียงโทพิเศษเนี่ยเปิ้ลก็เอาไว้สำหรับจ้อยนะครับมันก็อันเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่า ในบาทนี้มีอยู่สองตัวฮะมีสองคำคำไอ้บาทที่สี่เนี่ยลงท้ายไอ้วรรคที่สี่เนี่ยนะครับฮะ แต่วรรคขึ้นต้นนี่เปิ้ลมีอยู่สี่กำนะครับนะเห็นไหมครับอ่าเป็นบาทขึ้นต้นนะฮะลองมาแต่งเลยนะครับ ตั้ง ตั้ง ตำห้า อัน ใน ท้ายวรรคที่หนึ่งนี่จะสามัญหรือจัตวาก็ได้นะครับ ได้ได้อยู่สองคำนะครับตั้งตำห้านะครับตำ ตำนะครับตำห้านะครับห้านี่ใจตัวละแต่นะครับ อ่าตั้งตำห้า อ่าทีนี้มัน เสียงตรีนะครับอ่า อันนี้ก็ บทขึ้นต้นก็ให้ความสำคัญสัมผัสหน่อยนะครับอ่า ถ้าบ่สัมผัสก็ยังได้ก็เป็นอย่างนะครับอ่า แต่ ให้ความสำคัญหน่อยก็ได้เพราะว่ามันเพื่อจะดู ความสามารถของผู้แต่งนะครับ ตีมานะครับตีมาอ่าตีมาเห็นไหม ต่ำห้าตีมาตีมา ตีมาต่าง ต่างแคว้นนะแคว้น แคว้นเสียงตีนะครับมาแคว้นนะ อ่าต่างแคว้นนะครับมา ในกรณีไอ้ที่มันตัวหน้านะครับปกติมันจะต้องเป็นตัวหน้าอยู่นะครับ เมื่ออยู่ข้างบนแล้วเพื่อนบอกให้ ให้เอาละแตนนะครับเอาตัวละมาแตนมาได้นะครับมาแตนไม่ใช่ว่าสะกดด้วยตัวละนะครับอ่าโปรดเข้าใจไว้ตัวนะครับ ที่มาต่างแคว้น อ่าทีนี้ ต้องมาลงเสียงโทพิเศษนะมันก็ มันก็จะต้อง ถ้าเราจะเอาสัมผัสด้วยมันก็เอ็นเอ็น แล่นแน่นแม่นอะไรอย่างก็ได้นะครับอ่าทีนี้ ถ้าเราหามาได้กำอย่างอันนะออนเอ็นอย่างนั้นนะเรา หามาได้นะครับเราก็เอาตัวอื่นมาแทนก็ได้นะครับอ่า นะสมมติว่า สมมติว่าอ่าทิน ต่าง ต่างทิน ต่างทินท่านเห็นไหมมันหามาได้แอนแอนทินทินแคว้นทินแอนทินแน่น เอาท่านนี่นะครับ เห็นไหมครับ ท่านนี่เป็น เป็น เป็นคำขยายทินนี่ครับทินท่านเป็นสร้อยครับสร้อยของท่านทินท่านนะครับมาทีนี้ตั้งหน้า มันมันมาสัมผัสอะไรเงี้ยได้ครับมาเขาก็ทำให้มันเป็นหัวเรือโยงอย่างนะครับมาสัมผัสแบบหัวเรือโยงนะครับมา หัวเรือโยงอย่างได้ครับมาตั้ง อันนี้มันสระสระแอนนะครับสระแอนนะฮะตั้งแดนนะครับตั้งแดนเห็นไหมหัวเรือโยง สัมผัสแบบแบบตรงนี้แหละครับสองตัวหน้านะครับเห็นไหมครับสองตัวหน้าก็คืออันนี้มาสัมผัสสองตัวหน้านี่นะครับ แล้วอันนี้มันก็ อ๋อใจกำไหนก็ได้นะครับมาใจกำกำไหนก็ได้นะครับมา ใจกำไหนได้ที่เป็นเสียงโทพิเศษนะครับอ่าเห็นไหมที่มาต่างแคว้นต่างแดนถิ่นท่านนะแต่คือสำคัญ กรรมสัมผัสต่อไปนี่คือตัวเองนะครับเพราะว่ามันเป็นสัมผัสหัวเรือโยงนะครับอ่าเพราะฉะนั้นทำไมจะต้องใส่กันลุบๆลุบๆมันหมุนหมุนไปลุบๆลุบๆนะครับอ่า ขับขานนะสระอานนะครับ ขับขานเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมอ่าอัน วรรคที่หนึ่งนะครับวรรคที่หนึ่งมา อ่าเป็นเครืออ่านี่ลากับมานี่เห็นไหม วรรคที่สองกับที่สามมาสัมผัสกันตรงตรงหน้าเพนะครับตรงเป็นหัวเรือโยงนะแคว้นกับแดนนะครับมา แล้วมาลงท่านนะครับอ่าท่านมาสัมผัสกับวรรคที่สี่เนี่ยก็คือขานนี่ตรงหน้านี่นะอยู่นี่สองวรรคหน้านี่นะ ขับขานพิษกันนะพิษกันลงจัตวานะพิษกัน อ่าพิษนะครับมาตัวพระนะครับ พิษกันอ่ากันมันเสียงจัตวานะครับมาอ่าอย่างเงี้ยนะครับ เอาลองมาปริวาสเป็นภาษาปริวาสแบบที่สองนะครับ คือการยืมเอา อักษรไทยนะครับมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานะครับมาแล้วก็เขียนประกอบคำกับ แบบภาษาไทยนะครับ ก็ผสมผสานกันไปนะครับมาผสมผสานกันไปนะครับมา ต่างนะครับต่าง ต่างยืมตัวตะตอเต่ามาเป็นตัวตะนะครับมา ต่างต่ำ ต่ำห้าต่างต่ำห้านะครับมาตัวละนะครับยืม ก็เอาป้นเขียนตัวละภาษาล้านนาก็เอาตัวรอเรือนั่นแหละครับแตนนะครับแต่เวลาอ่านจริงๆห้านะครับต่ำห้า ตี้มา ตี้มาต่าง ต่างแคว้นนะครับอ่าตัวนี้ตัว ขะก็ยืมตัวคอคนนะครับมา มามาปรับเทียบนะครับตัววะนะครับมาไม้กอจ้างก็คือไม้โทนะครับ ตัว ละนี่มันเปิ้นเขียนแตนตัวนะนะครับมาเปิ้นเอามาแตนมาได้นะครับอ่าไม่ใช่ว่าสะกดได้ตัวละไม่ใช่นะครับอ่าก็เฮาก็ เขียนเอาตัวนะเนี่ยนะครับ ความจริงมันเป็นตัวนะแคว้นนะครับแคว้นต่าง แดน ต่างแดน ทิน ทินท่าน ท่านมันเป็นคำสร้อยนะครับท่าน ทินท่าน ขับขาน ตัวคะนะครับยืมมาเป็น ตัวขอขอไข่ยืมมาเป็นตัวคะนะขับขาน ขับขานพิษ พิษกัน อ่าพิษกันอ่า หรือเอาต่างกันดีกว่า ต่างตำหาที่มาต่างแคว้นต่างแดนถิ่นท่านขับขานต่างกัน เอาเอาต่างกันดีกว่า เอาต่าง อ่ากำนี้มันต่างก็ใจนักก็นักไปเลยนะครับเอาต่างนะครับเอาต่าง อ่าต่างกันนะครับอ่าทีนี้มาปริวรรตเป็นภาษา ปริวรรตแบบที่สามนะครับ ก็คือการที่เอาภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยมาสะกดเขียนตาม กำอู้หรือสำเนียงล้านนาที่ตำบลนะภาษาล้านนาบนไหวได้ก็สะกดเขียนไปตามนั้นนะครับมา รับตาเลยนะครับไม่ใช่รับหูนะฟังหูรับหูมันก็ไม่ได้ยินนะครับรับตารับตาบ่พอไอ้ ปริวรรตแบบที่สองนี่นะครับเขาได้ยินตะบนบนก็เอาภาษาไทยเขียนได้เลยนะครับรับตาแล้วเอาเอาหูฟังนะครับ ต่างนะครับต่าง ต่างภาษาไทยก็เขียนนี่แหละตำห้า อ่าตำห้านะครับอันนี้ภาษาไทยอ่านว่าตำนะครับอ่าเสียงสามัญตำมันไงต้องใส่ไม้จัตวาหรอครับอย่างนี้นะครับตำ ตำห้านะครับห้าได้ยินเสียงห้าแล้วมันไงต้อง เอาฮอนฮูกเขียนนะครับห้าห้าเนี่ยตั้งตำห้าตี้นะครับ ตี้นี่ก็เสียงต่อตี้แล้วมันก็ต้องต่อเต่าอย่างนี้แหละครับ ตี ใส่ไม่เอกก็ตี ใส่ไม่โทตี้นะครับตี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 นะครับ ตัวต่อเต่าเป็น อักษรกลางนะครับในภาษาไทยนะครับกจดตดตบปอนะครับ มีอยู่เก้า ก็เก้าตัวนะครับ ที่มา ผันได้กูเสียงนะครับอ่ากำนี้ตั้ง แคว้นนะครับแคว้นอ่าแคว้นนี่เขาได้ยินเสียงแคว้นแล้วก็ใจคอควายเลยนะครับแคว้นเพราะว่า คอคนในภาษาไทยบ่เลิกใจแล้วนะครับมาแคว้นนะครับ อ่าเนี่ยแคว้นภาษาไทยผมเขียนนี่นะครับแคว้นตั้ง ต่างแดน ถิ่น ถิ่นท่านนะครับอ่า อ่ากำนี้มันเป็นเสียงโทพิเศษนะครับอ่าท่านนะโทพิเศษนะครับ ตัวทะนะครับ โดน ไม้ขอจ้างไป ท่านนะครับอ่าออกเสียงโทพิเศษนะครับอ่า ในภาษาปริวรรตแบบที่สองยืมตัวถอถุงนะครับมาปรับเทียบเพื่อเป็นตัวทะนี่นะครับอ่า ก็เขียนไปแบบภาษาไทยนี่นะครับแต่ไส้ในมันลึกๆแล้วเราต้องมองให้มันเป็นตัวทะนะครับมา โดนไม้ขอจ้างไว้อันนี้ไม้ขอจ้างนะครับก็อ่านตามภาษาล้านนาท่านนะครับอ่าก็คือแบบที่สองนี่จะต้องใช้กฎเกณฑ์ภาษาล้านนาอ่านนะครับ อันแบบสามนี่เหรออ่าแบบสามนี่เขียนแบบไทยนะครับ ภาษาไทยมาเขียนสะกดตามแบบรูปแบบหลักการภาษาไทยทุกประการนะครับ การอ่านก็จะต้องอ่านแบบภาษาไทยครับจะไปอ่านแบบภาษาเมืองนี่ไม่ได้นะครับภาษาล้านนานี่ไม่ได้นะครับ มันคนละอย่างกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอามาปนกันไม่ได้นะครับ คนอื่นเพื่ออย่ามาเข้าใจนะครับอ่าเมื่ออ่านแบบไทยแล้วเสียออกเสียงยังไงออกเสียงโทปกติครับท่านท่านนะครับ ทินท่าน เนี่ยอันนี้ท่านนะครับท่าน เสียงโทปกตินะท่านนะครับ จะฮือออกท่านไปบนนี่มันมาได้นะครับมาหน้าตามันเหมือนกันมาได้นะเนี่ยเนี่ยแบบสองกับแบบสามหน้าตามันเหมือนกันครับอ่า แต่เวลาอ่านมันบ่เหมือนกันนะครับอ่าหลักการอ่านมันคนละหลักนะครับอ่า อันนี้ อ่านแบบภาษาล้านนาท่านอันนี้อ่านแบบภาษาไทยท่านนะครับท่านอ่า เพราะนั้นมันมันมีทางเขียนมันเป็นท่านนะครับเพราะว่าเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับอ่า เพราะนั้นก็ป้นมีวรรณยุกต์โทพิเศษมาฮื้อนะครับเฮาก็จะฮู้จะดัดแปลงได้นะครับครับ ดัดแปลงไผมันนะครับ ในส่วนตัวแล้วก็ผมก็เอาจุดประดับไว้อย่างนี้นะครับเพื่อฮู้ไว้ว่าอ๋อกรรมที่มีจุด ประกอบไม่โทนั่นนะครับมาฮื้อออกเสียงโทพิเศษนะครับมาท่าน ออกเสียงท่านนะครับ ผมไปหาคนอื่นเปิ้นใจตัวเอียงนะครับมาก็บ่มีปัญหาครับไผจะใจตัวเอียงตัวนาตัวขีดเส้นใต้ก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่ขอให้ คอมเมนต์ไว้ทางลุ่มหน่อยนะครับว่าอืมกำลักษณะอย่างนี้เพื่อออกเสียงโทพิเศษนะครับมาสำหรับกำอื่นๆนั่นเฮาไม่ต้องไปยุ่งบ่นะครับ อ่า สะกดยังได้ มาเขียนไปอย่างนั้นน่ะตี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 น่ะตีเขียนนี้ก็ตีนะครับมาต้องเยี่ยนะไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงไปเพิ่นนะไปใส่ไม่เอกมันก็ตีครับจะเป็นปนาบต้นเป็นตีมันก็ไม่ได้นะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้นะครับ ขับขานนะอ่า อ่านี่ภาษาไทยมันอ่านขับนะครับเสียงเอกนะครับอ่าไว้นะเขาก็ใส่ไม้จัตวาวันนี้ขับนะครับขับขานนะครับ อ่าอันนี้ขานละตั้ง ต่างอ่ากันนะครับมา อันนี้ในภาษาไทย เปิดอ่านว่ากันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ใส่ไม้จัตวาเนี่ยนะครับมา กันนะครับมาเห็นไหมครับกัน เห็นไหมครับ เอามาอ่านแบบสามนะครับ ตั้ง คนทั่วไปนะสมมติเป็นคนทั่วไปอ่านนะครับเป็นคนไทยฝรั่งมาฆ่าคนเมืองที่หูภาษาลานาต้องมาอ่านตรงนี้นะครับ อ่าสมมติว่าบะหมี่ตั้งบนบะหมานนะครับ ตั้ง ตำหา ตี้มาต่างแคว้น ต่างแดนถิ่นท่าน ขับขานต่างกันเห็นไหมครับอ่านได้อย่างนี้นะครับมาทุกคนจะต้องอ่านได้อย่างนี้นะครับมา บังคับนะครับมาตั้งลมนี่เสียงโทพิเศษนะครับต้องอ่านท่านนะครับอ่าต้องบังคับออกเสียงท่านนะครับอ่า เอามาดูแบบที่สองแล้วครับ อ่าแบบที่สองนี่สมมุติว่าอ่าเรามีอันเดียวนี่แหละครับมีอันเดียว อ่าอันนี้แบบนี้อืม เอาไว้ให้คนที่เป็นหูภาษาล้านนาอ่านนะครับ ไอ้คนทั่วไป คนทั่วไปบ่สามารถอ่านได้นะครับอ่านแล้วจะผิดเพี้ยนนะครับอ่า อ่าต่าง ตำรา ที่มาต่างแคว้น ต่างแดนถิ่นท่าน ขับขานต่างกันเห็นไหมครับ ไปเลยนะฮะมันเหมือนใจล้านนาเลยนะครับมา ไอ้ภาษาไอ้ไอ้ภาษาปริวรรตแบบที่สองเอาไว้ให้คนที่บนหูภาษาล้านนาอ่านนะครับ อืม แม้กระทั่งคนหูภาษาล้านนาก็ยังอ่าน อ่าผิดเพี้ยนไปสักนิดๆเนี่ยนะครับอ่า อ่ามันต้องอ่านเหมือนกันนะครับเหมือนตะกี้ตั้งตำห้า ที่มาต่างแคว้น ต่างแดนถิ่นท่าน ขับขานต่างกันเห็นไหมครับต้องอ่านอย่างนี้นะครับอ่าอ่านที่นี่เรา เราไปอู้ถึงภาษา ล้านนาต้นต้นแบบกันหรอครับ อันนี้มันมันมีปัญหานะครับอ่ามันมีปัญหาเพราะว่าคนอ่านคนเรียนภาษาล้านนาแล้วก็จะต้องอ่านหูนะครับ ว่าหลักการเกณฑ์การภาษา สะกดคำเป็นอย่างไรเขียนภาษาล้านนาตัวอย่างไรใจอย่างไรขาเขียนอย่างไรมันก็จะต้องหูอยู่แล้วนะครับก็อ่านไปตามปกตินะครับอ่า ปกติของอ่าหลักการของภาษาล้านนานะครับอ่าก็คือต่างตำหาที่มาต่างแคว้น ต่างแดนถิ่นท่าน ขับขานต่างกันนะมันอันนี้มันต้นแบบของเปิ้นอยู่แล้วนะครับ อ่าแล้วถ้าเรามาทำไมเรามาเขียนเป็นปริวรรตแบบที่สองที่สามนี่อย่างครับอ่า ก็อย่างว่านะครับอ่าเราก็อยากเผยแพร่ภาษาล้านนานะครับ อ่าเมื่อคนยังบ่ฮู้ภาษาล้านนาไอ้ทางบนนี่นักนะครับ มันก็จำเป็นอยู่ดีอยากให้คนอื่นเปิ้นได้ฮู้ได้หันได้อ่านตัวอย่างเงี้ยมันความจำเป็น ในการเขียนไอ้โครงข่าวเนี่ยก็อยากจะให้คนอื่นได้อ่านได้ตัวเองครับมัน ก็ ก็ต้องเขียนแบบนี้นะครับอ่า อ่าวันพุธนี้เราจะมา เขียนบาทที่สองต่อไปนะครับ